สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 7 ก็มีการจับสัญญาณนะคะว่าจะได้เห็นความพยายามเพื่อที่จะยุติสงครามนี้อย่างไร ก็ได้เห็นการยกหูโทรศัพท์เพื่อที่จะพูดคุยโดยตรงนะคะระหว่างนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์และคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย รายงานระบุว่าคุยกันนานถึง 90 นาทีค่ะเพื่อเป็นความหวังว่าต้องการที่จะหาทางยุติสงครามในครั้งนี้ แต่ผลการหารือที่ออกมาน่าจะนำไปสู่ทิศทางใดช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะคุยกันนานขนาดนี้จะช่วยยุติสงครามได้ไหมคะคุณพงศทัศน์ค่ะ
ในเบื้องต้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะครับคุณณฐาเพราะว่าจากการแถลงของผู้นำเยอรมนีก็บอกตรงๆว่าไม่สามารถโน้มน้าวใจผู้นำรัสเซียได้ครับคุณผู้ชมครับการแถลงของผู้นำเยอรมนีถึงผลการหารือก็เป็นสัญญาณนะครับว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะยังมีแนวโน้มยืดเยื้อต่อไปครับ
Ich Ihnen nicht sagen, dass dort jetzt die Einsicht gewachsen ist, dass das ein Fehler war, diesen Krieg zu beginnen. Und das hat sich auch nicht angedeutet, dass dort jetzt neue Haltungen entstehen. Aber trotzdem ist es richtig, miteinander zu sprechen und das zu sagen, was ich aus meiner Sicht zu diesen Themen zu sagen habe. Denn ich bin fest davon überzeugt, dass Russland sich zurückziehen muss, seine Truppen zurückziehen muss, damit ein Frieden eine Chance hat in der Region. Und jeden Tag wird ja mehr deutlich, dass das die einzige Perspektive ist.
ผู้นำเยอรมนีย้ำถึงความสำคัญในการเดินหน้าเจรจากับปูตินต่อไปแม้ว่าผู้นำรัสเซียจะไม่ยอมตอบสนองต่อข้อเรียกร้องใดๆก็ตามนะครับการหารือทางโทรศัพท์ของผู้นำทั้งสองคนในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางแรงกดดัน ให้เยอรมนีสนับสนุนยูเครนในด้านการทหารให้
Leider kann ich Ihnen nicht sagen, dass
มากขึ้น
dort jetzt die Einsicht gewachsen ist, dass das
โดยโชลซ์ อ้างว่าอาวุธที่เยอรมนีส่ง มอบให้ยูเครนใช้สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมี
ein Fehler war, diesen Krieg zu beginnen.
นัยสำคัญ
Und das hat sich auch nicht angedeutet, dass dort jetzt neue Haltungen entstehen.
ต่อแนวรบ ภาคตะวันออกของยูเครน ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึง 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเยอรมนีได้ให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนกว่า 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแต่ว่าการแสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนก็ถือเป็นเดิมพันที่สูงของเยอรมนีเหมือนกันเพราะว่าเยอรมนีพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียไม่ต่ำกว่า50%ด้านรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีได้ให้คำมั่นว่าจะส่งอาวุธเพิ่มเติมให้ยูเครนครอบคลุมตั้งแต่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปจนถึงเครื่องนุ่งห่มสำหรับกำลังพลในฤดูหนาวด้วยนะครับ สำหรับคำถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วหรือไม่รัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีก็ยังไม่สามารถประเมินแนวโน้มของสงครามได้
Es ist auch schwer einzuschätzen, denn wir wissen nicht, wie die Russen jetzt darauf reagieren. Aber es ist auf jeden Fall ein deutlicher Erfolg und der zur Destabilisierung Russlands beitragen wird.
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐก็เคยให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวโน้มของสงครามคล้ายๆกับรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีครับ
The question is unanswerable right now. It's hard to tell. It's clear the Ukrainians have made significant progress, but I think it's going to be a long haul.
ท่ามกลางการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างรัสเซียกับยูเครนวันนี้ผู้นำของยูเครนประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้เดินทางลงพื้นที่ในแคว้นคาคีฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ
Володимире, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Пане капітан.
โดยผู้นำยูเครนได้มอบรางวัลให้กำลังพลที่ประจำการอยู่บริเวณแนวรบด่านหน้าในเมืองบาลาคลียาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากกำลังพลยูเครนสามารถยึดเมืองนี้กลับคืนมาได้สำเร็จส่งผลให้กำลังพลรัสเซียต้องทยอยล่าถอยออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเดินทางไปยังเมืองอีเซียมเพื่อขอบคุณกำลังพลในแนวรบและร่วมพิธีเชิญธงชาติยูเครนขึ้นสู่ยอดเสา เมืองอีเซียมตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศถือว่าเป็นจุดขนส่งสำคัญของยูเครนด้วย โดยกำลังพลยูเครนสามารถยึดเมืองอีเซียมและเมืองอื่นๆในแคว้นคาคีฟกลับคืนมาได้สำเร็จตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันโฆษกประธานาธิบดียูเครนได้เปิดเผยว่าเซเลนสกี้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเดินทางเยือนแคว้นคาคีฟครับ โดยผู้นำยูเครนได้รับการตรวจร่างกายและไม่พบอาการบาดเจ็บรุนแรง ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ส่วนถนนในเมืองคริวิริกบ้านเกิดของเซเลนสกี้เริ่มมีน้ำท่วมสูงนะครับคุณผู้ชมหลังจากรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีอ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้เคียง สถาบันเพื่อการศึกษาสงครามประเมินว่าการโจมตีทำให้เกิดน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่เพราะระดับแม่น้ำจะสูงขึ้นประมาณ 2.5 เมตรด้วยกันครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการยิงขีปนาวุธโจมตีโครงข่ายของโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของปูตินในการโต้กลับยูเครนเหมือนกันครับ
แล้วทางผู้นำรัสเซียล่ะคะมีทางเลือกในการรับมือในกรณีที่สูญเสียพื้นที่ที่ยึดครองโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนอย่างไรบ้างคะ
ผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินมาหลายทางเลือกนะครับล้วนเป็นทางเลือกที่ต้องทำอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากขึ้นท่ามกลางแรงกดดันรอบด้านจากกลุ่มชาตินิยมภายในประเทศด้วยครับเรื่องนี้ยังต้องติดตามกันในระยะยาวด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทางเลือกของผู้นำรัสเซียทุกทางก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียรวมทั้งมาพร้อมกับความเสี่ยงในด้านภูมิศาสตร์การเมืองอย่างมากทีเดียวครับ มาดูทางเลือกแรกกันก่อนนะครับก็คือการรวบรวมกำลังพลและสับเปลี่ยนกำลังใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในการโจมตีโต้กลับกำลังพลยูเครนแต่คำถามสำคัญก็คือรัสเซียมีสภาพกำลังทั้งทหารและอาวุธเพียงพอหรือไม่เพราะสงครามตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาก็สร้างความเสียหายไม่น้อย ทางเลือกที่ 2 คือการเคลื่อนกำลังพลสำรองไม่ต่ำกว่า 2 ล้านนายเข้ามาสมทบเพื่อยกระดับการทำสงครามให้เข้มข้นมากขึ้น ทางเลือกนี้อาจจะขัดต่อนิยามของปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเนื่องจากปฏิบัติการนี้จำกัดเป้าหมายโจมตีพื้นที่เฉพาะจุดเท่านั้นครับ และทางเลือกที่ 3 ก็คือการขยายเป้าหมายการโจมตีพุ่งเป้าไปยังโครงข่ายระบบโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคให้มากขึ้น ทางเลือกนี้น่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากกลุ่มชาตินิยมในรัสเซียที่ต้องการให้กองทัพยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายในเขตพลเรือนของยูเครนครับ การจัดทำข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็เป็นไปได้ยากท่ามกลางสถานการณ์การต่อสู้อย่างดุเดือดของทั้งสองฝ่ายในเวลานี้นะครับเลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากหารือกับผู้นำรัสเซียเกี่ยวกับการขนส่งธัญพืชครับ
I have the feeling that we are still far away from peace. I believe that peace is essential, peace in line with the UN Charter and international law. But I would be lying if I would say that I hope that it will happen soon.
ประเมินในเบื้องต้นแล้วสถานการณ์สงครามจากนี้ไปน่าจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะทางฝั่งผู้นำรัสเซียอย่างปูตินก็คงจะไม่ยอมที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับคุณณัฐายังต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันยิ่งตอนนี้ผู้นำจีนกับผู้นำรัสเซียไปพบกันที่อุซเบกิสถานด้วยแน่นอนครับมันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างพันธมิตรร่วมกันระหว่างสองประเทศด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับผู้นำ EU ก็คงจะต้องตื่นตัวกันมากขึ้นนะคะว่าจะรับมือกับวิกฤตในระยะยาวอย่างไรโดยเฉพาะวิกฤตพลังงานเพราะว่าการหารือระหว่างผู้นำเยอรมนีกับผู้นำรัสเซียดูแล้วยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะช่วยให้ยุติสงครามได้นะคะ
ตอนนี้ฤดูหนาวก็ใกล้เข้ามาทุกทีนี่เป็นโจทย์สำคัญของบรรดาผู้นำ EU ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ